ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยจ้าเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยนะคะเมนูนี้ง่ายๆทำทานได้ทั้งบ้านเลยนะคะนี่ค่ะกระทะใหญ่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆกระทะนี้ทานได้โอ้ห้าคนนะคะ อิ่มเลยค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะ ต้มเส้นมักกะโรนีนะคะประมาณแปดนาที วันนี้จะทำเมนูผัดมักกะโรนีนะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูพิเศษนะคะเมนูกักตัวอยู่บ้านนะจ๊ะ มีเส้นมักกะโรนีแบบข้องอนะคะ ใช้ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะวันนี้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ วัตถุดิบ ที่สำคัญก็คือหมูสับนั่นเองนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศสับนะคะหัวหอมแล้วก็กระเทียมหั่นเต๋าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมก็สับละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะซอสมะเขือเทศนะคะ น้ำตาลคนอพริกไทยดำ ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็มีน้ำมันสำหรับไว้ผัดนะคะ ส่วนเส้นมักกะโรนีนี่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อน นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ประมาณนี้นะคะไม่ต้องเยอะมาก กระทะร้อนแล้วใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอผัดเนื้อหมูนิดนึงนะคะ เนื้อหมูเริ่มสุก อ่า เราก็ใส่หัวหอมลงไปเลยนะคะ กระเทียมนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ตัวนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ หอม ก็จะมาปรุงรสเลยนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยดำค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ คนอร์ค่ะ น้ำตาลนะคะ ตาลทรายนิดนึงค่ะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นิดเดียว หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศนะคะ รอให้มะเขือเทศสุกนะคะ เติมน้ำลงไป เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ชิมนิดนึงก่อนนะคะ รสชาติ ได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยแล้ว เราเติม ซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ลงไปพอประมาณนะคะ จะได้สีสัน ที่สวยงาม เราก็กะเอานะจ๊ะเพื่อนๆ เราทำเยอะเราก็เติมลงไปเยอะได้นะคะ ซอสก็คล้ายๆกับ ที่เราจะทานกับสปาเกตตี้นะคะ ทานกับเส้นพาสต้าได้ทุกอย่างนะคะ แต่นี่วันนี้เราใช้เส้นมักกะโรนีนะคะ อืม กลมกล่อมมากค่ะ รอมะเขือเทศสุกดีก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะเติม พริกไทยดำลงไปอีกหน่อยหนึ่ง อืมแซ่บมาก ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เส้นมักกะโรนีนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะติดกันนิดนึง แบ่งไว้นิดนึงก่อนนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะเพื่อน เป็นไงคะ กระทะใหญ่ทานหลายคนนะคะ อิ่มทั้งบ้านนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยเพื่อนเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ โอเค